SUV เข้ามาใหม่ตัวท็อปสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยไฟหน้าแบบ Full LED มาให้ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ ใครมองหานะคะ คุณลูกค้ารถ SUV ตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ รถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ ตัวท็อปไมล์หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าผ่อนอยู่เพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ 082-704-3253 นะคะ ได้เป็น Honda HR-V 1.8 RS นะคะ ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ 629,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่มองหารถ SUV option ครบเครื่องชุดแต่งรอบคันแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพานะคะ ไปดูรายละเอียดรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 2058 ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเขาได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้แม็ก two-tone นะคะ แม็กรมดำมาให้นะคะ แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากศูนย์ Honda โดยตรงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในนะคะ ระบบ central lock auto รอบคันกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจก 3 กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะของ Honda โดยตรงเลยนะคะแล้วก็มีฟิล์ม 3M มาให้พร้อม นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะคุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะออกดูสวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวท็อปแบบนี้นะคะเขามีซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ กดปุ่ม push start ได้เลย สำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 18,000นะคะ ตัวนี้นะเลขไมล์ยังไม่ขึ้นเนาะเลขไมล์อยู่ประมาณ 18,000มาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เลขไมล์หลักหมื่นอย่างที่แจ้งเลยไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ หน้าจอต่างๆเป็นจอทัชสกรีนแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีเกียร์ออโต้มาให้เบรกมือแบบปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มี push control มาให้นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ option คือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นการเลื่อนในส่วนของซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ระบบซันรูฟของเขาจะอยู่ตรงด้านบนมาให้ นะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะรถ SUV ตัวท็อปแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ 629,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับที่พิงแขนนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ สามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้า option คือจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะลำโพงอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็ก ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ได้เป็นตัว RS มาให้นะคะ ระบบ เซ็นเซอร์นะคะ อยู่ตรงด้านหลังอีก 2 จุดไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ แล้วก็กันชนหลังจะได้เป็นสีดำนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ เรามี 2 สีให้เลือกนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำให้กับคุณลูกค้าเลือก นะคะ แล้วก็มีถาดรองให้ด้วยนะคะ มีไฟส่องสินค้าด้านข้างให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เนาะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ กลมๆ นี่นะคะ จะเป็นรอยเม็ดอาร์ต นะคะ กลมๆที่เห็นจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะเป็นของแท้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ชุดไฟท้ายเป็นของแท้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ กลมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda นะคะ เป็นตัว RS ตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 แม็กคอ17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็ก two-tone มาให้นะคะ ยางปี 23 ได้ยางปีใหม่แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้พร้อม มือจับตัวนี้นะคะของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยจะไปอยู่ตรงด้านข้างมาให้ นะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ มีตัวล็อกเด็กอยู่ตรงด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลย นะคะ คู่มือต่างๆนะคะ มีมาให้เช่นเดียวกัน คู่มือของเขานะคะ เดิมแท้จากศูนย์เลยมาให้นะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ option คือจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหานะคะ คุณลูกค้าตัวท็อป คันนี้ห้ามพลาดเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ Honda HR-V 1.8 RS ปี 2019 นะคะ 629,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆไปใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แถมของแถมอยากได้อะไรบอกกับพิงได้เลยนะคะ แถมน้ำมันเต็มถังให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ แถมน้ำมันเต็มถังให้นะคะ แล้วก็มีการเก็บในส่วนของรายละเอียดรอบตัวรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อต ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวชุดไฟหน้าของเขาของแท้ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของแท้นะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง1,800นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา นะคะ ฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ตสติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องแล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวท็อปนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V 1.8 RS นะคะ ปี 2018 นะคะ 629,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลขไมล์อยู่ที่ 88,000 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ